สวัสดีค่ะ คุณครูโออานะคะ ก็มาพบกับ EP ที่ 3 สำหรับในส่วนของเรื่องการติว Onet คณิตศาสตร์ป.6 นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องของจำนวนนับนะคะ วันนี้เราจะมาต่อข้อ 11 ถึงข้อ 14 กันนะคะ มาเลย ดูโจทย์ข้อที่ 11 นะคะ โจทย์เขาบอกว่าข้อใดใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณในการหาผลคูณของวงเล็บ5คูณ3คูณกับ 4 ข้อสอบจริงปี 56 นะคะ ข้อนี้จะต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรบ้างถึงจะทำข้อสอบข้อนี้ได้ เราต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับสมบัติการสลับที่ของการคูณของจำนวนนับนี่แหละค่ะ สมบัติการสลับที่เดี๋ยวคุณครูทวนให้หน่อย สมบัติการสลับที่เขียนตรงไหนดี เขียนตรงนี้ละกันนะคะ สมบัติ การ สลับที่ นักเรียนหาที่โน้ตเลยนะคะ หาสมุดเล่มเล็กหรือว่าสมุดเปล่าหรืออะไรก็ได้นะคะ เอามาโน้ตไว้เลย สมบัติการสลับที่การคูณเราจะได้จำได้นะคะ สมบัติการสลับที่การคูณถ้าเป็น2จำนวนนะคะ คุณครูยกตัวอย่าง ถ้าเป็น2จำนวนอย่างเช่น2คูณ3สลับที่กันก็คือ2อยู่ข้างหน้า3อยู่ข้างหลัง ก็แค่สลับ3ขึ้นมาอยู่ข้างหน้า คูณกับยก2ไปไว้ข้างหลัง เห็นไหมคะ ว่า2ตัวเนี้ย มันสลับที่กันอยู่ แต่ว่าคำตอบเป็นไงคะ2คูณ3 2 3เป็น6 3คูณ2 3 2ก็เป็น6สลับที่กันแล้วคำตอบก็ยังเหมือนเดิมแสดงว่ามันมีสมบัติการสลับที่การคูณ ต่อไป ถ้าสมมุติเป็น3จำนวน สมมุติเป็น3จำนวน2คูณ3คูณ1แน่นอนว่าถ้ามี3จำนวนนะคะ เราจะต้องเริ่มทำที่ใดที่หนึ่งก่อน คู่ใดคู่หนึ่งก่อนใช่ไหมคะ เขาก็จะมีวงเล็บมาให้ ทีนี้มันสลับที่กันยังไงคะครู ง่ายมากเลยค่ะ จริงๆไม่ได้ยากเลย ให้เรามอง เจ้าตัวเนี้ย เพราะว่าเราจะทำมันก่อนใช่ไหมคะ ให้มองเจ้าตัวเนี้ย เป็น ตัวเลข1ตัวจำนวน1ตัว แล้วเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวเลขอีก1ตัวจำนวนอีก1ตัว เราก็แค่มันอยู่ข้างหน้าเราก็สลับไปข้างหลัง ไอ้เจ้าตัวที่อยู่ข้างหลังเราก็สลับขึ้นมาข้างหน้า มันก็จะได้เป็นอะไรคะ ไอ้เจ้าอยู่ข้างหลัง1อยู่ข้างหลังสลับขึ้นมาข้างหน้าก็จะได้1 คูณก็ยังเหมือนเดิม ทีนี้ไอ้เจ้าวงเล็บ2คูณ3มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เราก็โยกมันมาไว้ข้างหลัง เวลาโยกต้องโยกมาทั้งก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นโยกมาทั้งก้อนก็คือวงเล็บ2คูณ3นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง แค่โยกมองให้มันเป็นแค่ ตัวเดียวนะคะ แล้วเวลาโยกก็โยกมันมา ทั้งหมดเลยโยกมาทั้งก้อนเลย ก็จะได้สมบัติการสลับที่การคูณออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูช้อยข้อไหนถูกนะคะ ช้อยข้อไหนถูก โจทย์ของเราก็คือวงเล็บ5คูณ3คูณ4คุณครูขอเขียนคำตอบข้างบนนะคะ ไอ้เจ้าตัวนี้เป็น1ก้อน อันนี้ก็เป็นอีก1ก้อน สลับที่กันสิจ๊ะ 4 อยู่ข้างหลังสลับขึ้นมาข้างหน้าคูณเหมือนเดิมวงเล็บ5คูณ3โยกมันไปไว้ข้างหลังทั้งก้อน ก็จะได้5คูณ3ส่วนคำตอบเป็นไงคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้60เท่ากันเหมือนเดิมเลย ข้อไหนล่ะคะ4คูณกับวงเล็บ5คูณ3เท่ากับ60ตอบข้อที่2สวยๆเลย เห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่ได้ยาก เพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้นะคะ หาสมุดขึ้นมาจดโน้ตเลย ไปต่อข้อ12กันเลยค่ะ โจทย์บอกว่าต้องแทน ตัวที่อยู่ในช่องว่างด้วยจำนวนใด จึงจะทำให้วงเล็บ135คูณ15บวกกับวงเล็บ202คูณ15แล้วเท่ากับวงเล็บ135บวก202แล้วเอาไปคูณกับอะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ แล้วทำให้ได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้อง อันนี้สิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่โจทย์ถามอยู่ตรงไหนคะ อยู่ข้างหน้า อันนี้คุณครูจะเรียกว่าข้างหน้านะคะ อันนี้จะเรียกว่าข้างหลัง อยู่ข้างหน้าและอยู่ข้างหลังลูก อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้เอง ตัวนี้เองนะคะ เจ้าหมีนี่เองนะคะ เป็นหมีเลย อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นวิธีพิจารณาคุณครูจะเริ่มพิจารณาจากข้างหลังเลยแล้วกันนะคะ ข้อนี้จะเรียกได้ว่าเขาใช้สมบัติการ แจกแจงค่ะ สมบัติการแจกแจง ก็คือ คุณครูยกตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้าคุณครูมี2ตัวอย่างของคุณครูนะคะ สมบัติการแจกแจงเขียนให้ก่อน สมบัติ การ แจกแจง แจกแจงการอะไรลูก ข้อนี้ต้องเป็นการแจกแจงการคูณนะคะ การแจกแจงการคูณดูได้จากตัวนี้นะคะ ดูได้จากตัวนี้เลย สมบัติการแจกแจงการคูณตัวอย่างก็คือ สมมติคุณครูมี 10เดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ มันจะมี 2 กรณีค่ะลูก มีกรณีที่ 1 คือแจกแจงข้างหน้า ก็อย่างเช่น 10 คูณกับวงเล็บ2บวก3แล้วกันเนาะ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือแจกแจงจากข้างหลัง อย่างเช่น2บวก3แล้วก็คูณกับ10เรามาดูแบบแรกกันเลย แจกแจงจากข้างหน้า เราก็แค่เอาเจ้าตัวนี้นะคะ ไปแจกแจงให้ทีละตัวค่ะ เอา 10 ไปแจกแจงให้ 2 แล้วก็ 10 ไปแจกแจงให้ 3 ก็จะได้ออกมาเป็น 10 คูณเราต้องเอาเครื่องหมายของเรามาด้วยนะคะ เอาสัญลักษณ์มาด้วย 10 คูณแจกแจงให้ 2 ก็จะกลายเป็น 10 คูณ 2 ค่ะ เสร็จแล้วอะไรต่อคะ เสร็จแล้วต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายข้างในค่ะ สัญลักษณ์ข้างในก็คือบวกกับค่ะ แล้วก็จะได้ก้อนหลังออกมาก็คือเอา 10 ไปแจกแจงให้กับ 3 เอาสัญลักษณ์มาด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น 10 คูณ 3 เพราะฉะนั้นแจกแจงเสร็จแล้วนะคะ แจกแจงจากข้างหน้าก็จะกลายเป็น 10 คูณ 2 บวกกับวงเล็บ 10 คูณ 3 นั่นเองนะคะคำตอบเหมือนเดิมไหมลองเช็คดูสิ ลองเช็คดูแบบหนึ่งคุณครูขออนุญาตลบตัวนี้ออกก่อนนะคะเรามาลองเช็คดูนะจ๊ะ เราต้องทำ2บวก3ก่อนใช่ไหมลูก2บวก3เป็น 5 เอา 10 คูณ 5 เป็น 50 แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะคะ 10 คูณ 2 เป็น 20 บวกกับ 10 คูณ 3 เป็น 30 10 คูณ 5 ได้ 50 20 บวก 30 ก็ยังได้ 50 แสดงว่าก็ยังได้คำตอบเท่าเดิมนี่คือสมบัติการแจกแจงการคูณ อันข้อที่1เนี้ยเป็นการแจกแจงการคูณจากข้างหน้านะคะ ทีเนี้ยเรามาลองดูแจกแจงจากข้างหลัง คล้ายๆกันเลยค่ะ ถ้าเหมือนกันเลยจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะคะ ตัวแรกเราก็ต้องเอา 10 แจกแจงให้กับ 2 แล้วก็ 10 แจกแจงให้กับ 3 อะไรมาก่อนต้องแจกแจงให้ตัวนั้นก่อนไล่จากหน้าไปหลังค่ะ ไล่จากซ้ายไปขวาจะเห็นได้ว่าเวลาเราเริ่มอ่านโจทย์เนี่ยเราเจอ 2 ขึ้นก่อนใช่ไหมคะ เวลาเราแจกแจงเราก็ต้องให้เกียรติ2ค่ะ 2 มาก่อนต้องแจกแจงให้ก่อน 2 แล้วก็ต่อด้วยเนี่ยค่ะ ตัวที่เราแจกแจง ก็คือ 2 คูณกับ 10 เสร็จแล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกสัญลักษณ์บวก แล้วก็แจกแจงให้ตัวหลัง ใครมาก่อนลูกเวลาอ่านโจทย์เห็น 3 ก่อน 10 นะ เพราะฉะนั้นเวลาแจกแจงก็จะได้ 3 คูณกับ 10 คำตอบเป็นยังไงกันอยู่ คำตอบก็ลองเช็คดูเนาะเพื่อความชัวร์2บวก3เป็น 5 คูณกับ 10 2คูณ10เป็น 20 บวก3คูณ10เป็น 30 5คูณ10เป็น 50 20บวก30 ก็ยังเป็น 50 อยู่แสดงว่าก็ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นสมบัติการแจกแจงการคูณ ทำให้เราได้เป็นอะไรเอ่ยลูก มาดูที่โจทย์ของเรา มันอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ เราจะแทน อะไรลงไปในช่องว่างเมื่อแจกแจงไปแล้วว่าทำให้ได้เท่ากับตัวข้างหน้า นักเรียนสังเกตเห็นอะไรลูก เห็นคูณ 15 ค่ะคุณครู หนูเห็นคูณ 15 ทั้ง2ตัวเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูแทน 15 ลงไปในช่องว่าง เวลาเราแจกแจงให้ตัวแรกก่อน 135 ก็จะได้เป็น 135 คูณกับ 15 ได้ตัวนี้เลยใช่ไหมลูก นี่ไงคะ 135 คูณกับเจ้าตัวนี้ไง เราแจกแจงให้มันคูณกับ 15 บวกกับตัวที่2 ก็จะได้เป็น 202 202 ตัวนี้นะ แล้วก็คูณกับ 15 เหมือนกัน เห็นไหมคะ ก็จะได้ออกมา เพราะฉะนั้น ตัวที่ถูกต้องที่ต้องแทนลงไปคือข้อไหนคะ ข้อที่ 4 นั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าใจก็ไม่ยาก เราก็ทำได้ ต่อไปมาดูข้อที่ 13 ค่ะ คุณครูว่าข้อ 11 12 13 14 นี้น่าออกนะคะ ก็คือมันเป็นขั้น advance ก็คือมันยากขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วแหละ คุณครูว่าจากที่เราติวไป 2 part แรกนะคะ เนี่ย ข้อแบบนี้น่าออก แล้วก็จริงๆแล้ว ส่วนมากอะเด็กๆทำไม่ค่อยได้กัน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จำสมบัติมันได้ เข้าใจในสิ่งที่คุณครูอธิบาย รับรองค่ะ ทำข้อสอบได้แน่นอนจริงๆ ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนหรอกค่ะ คุณครูเชื่อว่าเราสามารถทำได้นะคะ ต่อมามาดูข้อ 13 นิดหาคำตอบของ 7 คูณ 352 โดยทำดังนี้ อันนี้ข้อสอบจริงปี 54 อันนี้เป็นแบบเขียนตอบนะคะ ก็คือให้เราหาคำตอบแล้วก็ฝนคำตอบเป็นตัวเลขเป็นจำนวนนั่นเองนะคะ เขาบอกว่านิดทำดังนี้นะคะ เอา 7 คูณ 352 เท่ากับ 7 คูณ จะเห็นได้ว่าข้อนี้นิดนะคะ เขาทำการกระจายค่ะ กระจาย 352 ออกเป็น 300 บวกกับ 50 บวกกับ 2 นะคะ ทีนี้สิ่งที่เขาต้องการรู้ก็คือเมื่อเขากระจายออกแล้วเนี่ย แจกแจง 7 เข้าไปเนี่ย จะกลายเป็นอะไร เพราะฉะนั้นง่ายเลยไหมคะทีนี้ ง่ายเลยคุณครูสอนมาแล้ว 2 ข้อนะคะ เพราะฉะนั้น แจกแจงเข้าไป ก็จะได้เป็น 7 คูณตัวแรกคืออะไรคะ 7 คูณ 300 บวกกับ 7 คูณ 50 แล้วก็บวกกับ 7 คูณ 2 โอ้โห ข้อนี้มองปุ๊บตอบได้ปั๊บเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่องว่างคุณครูต้องเติม 7 ลงไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 7 มี 1 2 3 4 5 6 7 นักเรียนก็ไปฝนที่ช่องที่ 7 นะคะ เวลาระบายคำตอบแบบนี้เลย ฝนข้อที่ 7 แบบนี้ สวยๆ ดำๆ เน้นๆ เลย อย่างนี้นะคะ รับรองถูกต้องแน่นอนโอ้ง่ายมากเลย โอ้ข้อ 13 ใช้เวลา คือถ้าเห็นข้อสอบปุ๊บเนี่ยคุณครูใช้เวลาแค่ 2 วิอ่ะตอบเลย ใช่ไหมคะ ถ้าเราทำได้ต่อไปข้อที่ 14 นะคะ ข้อใดเป็นสมบัติการสลับที่ของการบวกในการหาผลบวกของวงเล็บ3บวก5บวก2 อันนี้ข้อสอบจริงปี 57จำได้ไหมคะ จำได้ไหมการสลับที่ของการบวกตอนนั้นคุณครูสอนสลับที่ของการคูณเนาะ ทีนี้การสลับที่ของการบวกค่ะ มาเดี๋ยวทวนให้ เหมือนกันเลยลูก เหมือนกันเลยค่ะ สมบัติจดนะ ถ้าอยากจำได้ต้องจดตาม ถ้าไม่ทัน stop หรือ re กลับไป แล้วก็ฟังใหม่อีกรอบ ฟังให้เข้าใจลูก ฟังจนจำได้อะให้มันเข้าใจซึมเข้าไปในตัวเรา เจอข้อสอบมาแบบไหนทำได้แน่นอนค่ะ อย่าจำแบบงูงูปลาปลากออากาขออาขา ต้องจำแบบเข้าใจ เราต้องเข้าใจวิธีการทำนะคะ สมบัติการสลับที่ของการบวกข้อ 11 คุณครูทบทวนการสมบัติการสลับที่ของการคูณไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูสมบัติการสลับที่ของการบวกนะคะ ก็จะมี 2 แบบเหมือนกัน2แบบเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างคุณครูมีวงเล็บ1บวก2เอาง่ายๆ แล้วก็บวก 3 กับ 1 บวกกับ 2 แล้วก็บวกกับ 3อันนี้การบวกให้เยอะหน่อยนะคะ แต่การคูณก็เหมือนกันนั่นแหละ ถึงจะให้น้อยแต่ก็ให้เข้าใจตรงกันนะคะ สลับที่เราก็มองเจ้าก้อนนี้เป็นก้อนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นก้อนหนึ่ง ก็แค่สลับหน้ามาหลังหลังไปหน้าค่ะ 3 จากอยู่ข้างหลังเอาขึ้นมาข้างหน้า บวกกับเหมือนเดิมนะคะ สัญลักษณ์เครื่องหมายเนี่ยยึดตัวนี้ลูกยึดตัวที่มันเรียกว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างพจน์หน้ากับพจน์หลังเนี่ยนะคะ ก็คือเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ หลังจากนั้นเอาเจ้าตัวแรกสลับไปข้างหลังเลย ตำแหน่งเหมือนเดิม1บวก2เหมือนเดิมค่ะ สลับทั้งก้อนทีนี้ไอ้เจ้าเนี้ยอยู่ข้างหลัง ไอ้เจ้าก้อนใหญ่อยู่ข้างหลัง ก้อนเล็กอยู่ข้างหน้า สลับก็เหมือนกันค่ะ จากข้างหลังเอาขึ้นมาข้างหน้าค่ะ วงเล็บ2บวก3อยู่ข้างหลังใช่ไหมจ๊ะ เราก็เอามันขึ้นมาข้างหน้าค่ะ แล้วเจ้า1เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราก็อย่าลืมค่ะตัวนี้เอามาจากตรงนี้นะตัวกลางระหว่าง2ก้อนนะคะ เอาสัญลักษณ์มาเหมือนเดิมเผื่อเป็นลบอย่างเงี้ยลูกจะได้แบบแต่ว่าลบไม่มีสมบัติการสลับที่นะคะเนาะไม่สับสนหรอกเผื่อเป็นคูณsorry ที เผื่อเป็นคูณก็ยึดเครื่องหมายตามเดิมนะคะถ้าเป็นคูณก็ใช้คูณนั่นแหละ1อยู่ข้างหน้าเราก็สลับไปไว้ข้างหลังแค่นี้เองสมบัติการสลับที่การบวกการคูณเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยต่างกันแค่สัญลักษณ์ต่างกันแค่เครื่องหมายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น เรามาดู3บวก5บวกด้วย2นะคะ3บวก5บวกด้วย2ได้เป็นเท่าไหร่นะคะสลับที่การคูณมองให้เป็น1ก้อนมองให้เป็น1ก้อนหน้ามาหลัง หลังมาหน้าหน้าไปหลัง ก็จะได้เป็น เดี๋ยวเขียนเต็มๆให้เลยแล้วกันนะคะลอกมาตั้งแต่แรกเลย วงเล็บ3บวก5วงเล็บปิดบวกกับ2สลับที่กันเสร็จปุ๊บ เจ้า2อยู่ข้างหลังเอามันขึ้นมาข้างหน้าค่ะ สัญลักษณ์ตัวเชื่อมระหว่างพจน์ระหว่างก้อนก็คือบวก วงเล็บ ไอ้เจ้าวงเล็บ3บวก5อยู่ข้างหน้าโยกมันไปข้างหลังแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่นะคะเท่ากับข้อไหนลูกแต่อันนี้เขามีเท่ากับ10มาให้ก็คือผลลัพธ์มันเท่ากับ10นะคะก็จะได้ตัวนี้นะคะ2บวกวงเล็บ3บวก5ระวังดีๆนะลูกเห็นไหมคะว่าช้อยแต่ละช้อยมันใกล้เคียงกันมากเลยถ้าเราดูไม่ดี ดูไม่ดีๆดูด้วยความประมาทนี่คือสูญเสียไปเลยนะคะสูญเสียคะแนนไปเลยน่าเสียดายมากเพราะฉะนั้นนะคะดูให้ดีๆแล้วก็ตอบให้ถูกต้องข้อนี้ตอบข้อ3 2บวกกับวงเล็บ3บวก5เท่ากับ10เป็นไงคะง่ายไหมลูกง่ายมากนะคะก็ ทั้ง3 EP ก็จบลงไปแล้วนะคะใครดู EP ไหนไม่ทันก็ไปย้อนดูนะคะ จำนวนนับนี่จะมี EP 1 EP 2 แล้วก็ EP 3 ต่อไปคลิปหน้าคุณครูก็จะมา สอนหัวเรื่องใหม่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะใจดีก็กดไลค์กด แชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูด้วยนะคะแล้วก็ กดสับตะไคร้ให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ คุณครูก็ ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน